สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ วันนี้นะคะ นุชนะคะก็จะพามือใหม่นะคะมาทำการเพาะนะคะเมล็ดของโชคเก้าชั้นด่างนะคะ เริ่มแรกนะคะ เขาจะมาแบบนี้นะคะ น้องจะเป็นมันเบอร์รี่สีแดงๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องทำการ แกะออกนะคะ เราจะใช้ เมล็ด สีขาวๆด้านในนะคะ เราจะใช้เมล็ดสีขาวด้านในค่ะ บาง บาง บางลูกนะคะ บางลูกน้องก็จะมีแค่ เมล็ดสีขาวเม็ดเดียวนะคะ บาง บางลูกเขาก็จะมีที่สองเมล็ดนะคะ มือใหม่ทำได้นะคะ มือใหม่ก็สามารถเพาะได้เช่นกันนะคะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยากเลย มาดูที่ส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมี จะมี ขุยมะพร้าวนะคะ มีขุยมะพร้าว แล้วก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ ใช้เป็นสับเล็กนะคะ ใช้เป็นสับเล็ก สับเล็กสับกลางก็ได้นะคะ แต่เป็นเล็กก็ดีค่ะ เป็นสับเล็กก็ดี ถ้ามีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเพอร์ไลท์นะคะ ถ้ามีก็ใช้ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ จะมีวิธีการเพาะอยู่ที่สองแบบนะคะ แต่ว่า นุชจะพาทำ หนึ่งแบบนะคะ วิธีการตัวนี้นะคะ ก็คือสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีเมล็ดโชคเก้าชั้นน้อยนะคะ มีจำนวนน้อย ก็จะพาทำวิธีนี้นะคะ โดยการใช้เพาะ หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งกระถางเลยนะคะ หลังจากที่เตรียมวัสดุ ที่จะทำการเพาะนะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำมาคลุกเคล้าใส่กันเลยนะคะ คลุกเคล้าใส่กันเลย แล้วก็นำมาใส่ที่กระถางได้เลยนะคะ ใส่ไปจนเต็มเลยนะคะ ใส่ไปจนเต็มเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เรารดน้ำไปนะคะ นานไปนานไปนะคะ เขาก็จะยุบลงนะคะ วัสดุปลูกเขาก็จะยุบลง แบบนี้ค่ะ ใช้หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งกระถางนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำเมล็ดนะคะ มา เพาะเลย หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งกระถาง ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เขางอกมานะคะ เราจะได้ไม่ต้องทำการ อ่า ไปแยกต้นเขาอีกทีนะคะ แล้วก็ อ่า ใส่ลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ ไม่ต้องลึกมาก อ่า แล้วก็กลบไว้เลยค่ะ หรือใครจะนำเมล็ดไปล้างก่อนก็ได้นะคะ อ่า ถ้าใครมีเยอะก็ อ่า แยกออกมาแล้วก็สามารถนำเมล็ดไปล้างก่อนก็ได้ค่ะ อ่า หรือไม่ล้างก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เขาก็จะมีเยื่อนะคะ เยื่อเกาะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า บางทีที่ส่งไปให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเห็นลูกค้าตกใจ ลูก ลูกค้านึกว่าเป็นเชื้อรานะคะ อ่า บางทีคือล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วออกไม่หมดนะคะ เยื่อเขาห่อหุ้มอยู่เกาะอยู่ มันจะคล้ายๆกับเชื้อรานะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเขาก็ได้นะคะ ก็ให้ทำการ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วเสร็จ อันนี้คือเสร็จเป็นหนึ่งกระถางแล้วค่ะ ก็วางไว้เลยนะคะ ก็ อ่า ทำกระถางใหม่ได้เลยนะคะ อ่า ให้ทำแบบนี้ไป อ่า เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเมล็ดของเราจะหมดนะคะ อ่า ถ้ามีไม่เยอะก็ทำแบบนี้ได้ค่ะ อ่า แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้อง ไม่ต้องลงลึกมากค่ะ ไม่ต้องลงลึกมาก อ่า ไม่ต้องลงลึกมากค่ะ อ่า ได้สองกระถางค่ะ ทำแบบนี้จนกว่าจะหมดนะคะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทำการ ถ้าเราเพาะเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะ ก็ให้ทำการรดน้ำได้เลยนะคะ น้ำนะคะ สามารถ อ่า รดเช้าเย็นได้เลยนะคะ จนกว่าน้องจะงอกนะคะ ให้นำไปวางที่ร่มนะคะ แล้วก็ให้ได้รับแสงเช้านะคะ วางที่ร่มแต่ว่าให้ได้รับแสงเช้านะคะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า รดน้ำเช้าเย็นไปเลยค่ะ จนกว่าเขาจะงอกนะคะ จนกว่าเขาจะงอก อ่า ไม่นานค่ะ ไม่นาน ไม่นานก็งอกนะคะ อ่า ทำแบบนี้ได้เลย สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ